วันที่ 29 เมษายน 2567 นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย ประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 3 โดยมีนางขนิษฐา หงส์ประภาส ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล กล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมแมนดาริน AB ชั้น 1 โรงแรมแมนดารินสามย่าน กรุงเทพ สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลดำเนินการจัดปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทยมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นในการเตรียมความพร้อมของบุคลากรที่เข้ามาปฏิบัติงานกับสภากาชาดไทย และในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการปฐมนิเทศเป็นแบบออนไลน์ ผ่านระบบ VTRC จะทำให้บุคลากรใหม่เข้าปฐมนิเทศได้ทุกที่ทุกเวลา และทบทวนบทเรียนต่างๆ ผ่านระบบ VTRC ได้ตลอดเวลา การปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้มีการจัดปฐมนิเทศแบบออนไซต์สำหรับเจ้าหน้าที่ประจำและลูกจ้างประจำที่ได้รับการบรรจุเข้าปฏิบัติงานในวันที่ 1 และ 16 ของเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม 2567 และผ่านปฐมนิเทศออนไลน์มาแล้วจำนวน 111 คน จากทุกหน่วยงานของสภากาชาดไทย เพื่อให้บุคลากรใหม่ได้รับทราบโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ภารกิจหลักขององค์กร สวัสดิการสำหรับบุคลากรสภากาชาดไทย และที่สำคัญเพื่อให้ได้มีโอกาสพบปะและสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคลากรใหม่ด้วยกัน และมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับภารกิจการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ และสวัสดิการสำหรับบุคลากรสภากาชาดไทย การทำกิจกรรมสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคลากรใหม่ โดยได้เชิญนายธนงศักดิ์โพธิ์ทอง มาเป็นวิทยากรในการเป็นผู้นำกิจกรรมทีมบิวดิ้ง นอกจากนี้ภายในงานยังมีการร่วมออกบูธของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ และศูนย์ดวงตา เพื่อประชาสัมพันธ์ และเชิญชวนให้บุคลากรใหม่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมด้วย วีระวงศ์สวรัมถ่ายภาพ เฉลิมรัตน์น้อยกลาง รายงาน